สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหอมพองอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้นะคะน้องหอมพองก็จะตอนนี้เขาก็บวชเนียนเนาะ คลิปที่แล้วเนาะเขาก็คลิปอันนั้นอะคลิปอันที่นั้นนะคะคลิปอันนั้นเขาก็บวชเนียนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขายังไม่ให้แบบเนียนมาอยู่ที่ใครที่มันเนาะเพราะ เขาก็กำลังสวดมนต์อยู่นะคะ ก็ถ้าเนียนเขามาอยู่ที่ใครที่มันแล้วก็จะมี คุณป้าคุณน้าคุณยายคุณน้าคุณยายคุณอะไรคุณน้านี่แหละเขาก็จะไปทำบุญเนาะไปเอาต้นเหมือนที่น้องพองซื้อมานั่นแหละเป็นต้นเป็นพวงเป็นดอกไม้แล้วก็มีตังใช่ไหมคะก็เขาก็จะเอาไปทำบุญนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขาก็ยังไม่ทำเนาะก็น้องพองก็รออยู่นะคะ คือไม่มีแบต เอาสายชาร์จแบตมาชาร์จที่วัดเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจไปขี้เกียจมาเนาะเพราะมันไกลแล้วก็เจ็บขา เพราะว่ารองเท้ามันกัดขานะคะ ก็ตอนนี้ก็คือรออยู่นะคะ ถ้าเนียนเขาประจำที่แล้วก็ค่อยเอาไปทำบุญให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันจริง ๆ แล้วนะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายด้วยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยนะคะ ก็รอติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ตอนนี้เขาก็สวดมนต์อยู่นะคะ เขาก็จะกรวดน้ำก่อนหรือว่าเขาจะให้เนียนประจำที่ก่อน หรือค่อยกรวดน้ำหรือว่ากรวดน้ำก่อนให้ค่อยให้เนียนประจำที่หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็รอรู้กัน แต่ว่าน้องพองฟังที่เขา อะไรอะ ฟังที่เขา สุดธรรมนะคะ ก็ประมาณเขาจะกรวดน้ำก่อนนะคะกรวดน้ำแล้วค่อยให้เนียนประจำที่เนาะถ้าเนียนประจำที่เสร็จแล้วก็จะมี หนุ่มๆสาวๆมาแบบยังไงอะ มายังไงเหมือน เราแบบยังไงอะปันเนียนอะปันเนียนเหมือนตรุษจีนอะเหมือนเราไปที่บ้านอะ เราก็จะปันเนียน เนียนนะคะ ก็คือยังไงภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงนะ ตกซู ก็เหมือนที่ภาษาเชียงตุงเราจะเรียกว่าตกซูนะคะ ตกซูก็คือแบบเหมือนที่เราไป ลำมงแล้วก็ไป เอาจานแล้วก็จะมีจานแล้วก็จะมีดอกไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะลำมงแล้วก็เนียนเขาก็จะมาใส่ตังนะคะ แม่ของเนียนก็จะมาใส่แบบนี้นะคะ ก็น้องพอก็อธิบายไม่ค่อยเป็นนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้จักภาษาไทยดีนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็รอดูกันนะคะน้องพอก็อธิบายไม่ค่อยเป็นเนาะก็น้องพออธิบายตรงไหนไม่ค่อยเป็นก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีก็น้องพอก็ไม่ค่อยรู้นะคะ แล้วก็ บางทีก็รู้แล้วก็แบบพูดภาษาไทยไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็แบบแปลก็แบบจะวนๆหน่อยเนาะ เพราะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เข้าใจแต่ภาษาเราเนาะ แต่ว่าภาษาไทยน้อง Homphoung ก็ บางคำก็พูดไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ก็รอดูกันนะ เดี๋ยวก็จะมีคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะมาแบบ จะมาสุดธรรมด้วยนะคะ จะมาแบบเขาเรียกว่าธรรมจักรนะคะ เขาก็จะทำแบบนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รอดูกันเนาะ ก็จะมีคนเยอะมากเลยแหละ แต่ว่าน้อง Homphoung จะไม่ไปกีดคนอื่นนะ ให้คนอื่นเขาทำเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ได้ทำบุญเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแบบ อันนี้เราก็จะไปทำนี่ไม่ไปทำ มันไม่ใช่นะคะ คือมันคนเยอะเนาะ เราก็ต้องแบบ ยังไง แบ่งสถานที่ด้วยเนาะ ก็ให้เขาทำก่อน ให้เขาทำก่อนเลยนะคะ น้อง Homphoung ไม่รีบนะคะ ก็ให้เขาทำก่อนเลย แล้วค่อย แต่ว่าน้อง Homphoung ก็จะถ่ายอยู่นะคะ แต่ว่าให้เขาทำก่อนเลย เดี๋ยวน้อง Homphoung ค่อยทำทีหลังเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็รอดูกันนะคะ ตอนนี้คือข้างในวัดคือคนเต็มหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพระเนียน แล้วก็พระครูบาหมู่บ้านต่างๆ ก็มาเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะมาบวชเนียนแล้วก็ มากรวดน้ำนะคะ ก็เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้อง Homphoung ก็จะไปถ่ายในวัดให้ดูนะคะ
กะระณียมัตถสุภาเวนะยันตัง สัจจัง ปะฏิสัญญิตา สักโข โส สักโส โส โส สัพพะมุตโต นะติมานิสันตุปะโก สาธุปะโก สาธุอิโต สัพพุติสันติกริโย
ตอนนี้เขาก็จะกรวดน้ำแล้วนะคะ
มาทาเป็นตั้งในกาลบัดนี้ ขอเชิญสู่ไว้เป็นพระวานิสงส์พระสุเจ้าสุยังมุนาสถา ตั้งแต่ปัจจุบันนาภาวะชาตินี้และภาวะชาติไปหน้าบัดนี้ แก่มีแก่ทีละกามาตัณหา มันแก่เนนาไว้แก่มโน โหราชาการนั้นหนามปาลีที่ในนอกนางอย่างไอที่อุตสาหกรรมให้ในจังสังคมในนามแห่งพระเจ้านี้ มันมาต้องแก้ว่าได้สองแสนสี่หมื่นโยชนะมีนำไปพัฒนาสติต่อสิ่งต่อมา
ตอนนี้ก็กรวดน้ำเสร็จแล้วก็ทำบุญนะคะ พี่ๆ น้องๆ เขาก็จะมาทำบุญแบบนี้นะคะ ก็เณรเขาก็จะอยู่ประจำที่ของใครของมันนะคะ คนเยอะมาก มาตั้งไหนแล้วเหรอ นี่นะคะ คือตอนนี้คือคนเยอะมากนะคะ ก็รอให้คนมันแบบ ไม่มีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำบุญเนาะ นี่ก็เป็นซองที่พี่ FC เขาส่งมานะคะ แล้วก็อันที่ข้างหลังน้อง Homphoung ก็เป็นพี่ FC เขาส่งมาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำบุญให้นะคะ ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เพิ่งกรวดน้ำเสร็จนะคะ กรวดน้ำเสร็จก็ทำบุญนะคะ
มาเขาว่าเริ่ม
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาไปทำบุญแล้วนะคะ ก็รอดูกัน ก็จะเอาไปทีละต้นเนาะ เพราะว่ามันเอาไม่ไหวเนาะ แบกไม่ไหว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาอีกก็ได้นะคะ เมแถงว่าเนอะ
มีพวกของพระสงฆ์ทั้งหลาย ก็ทั้งหลายก็ ก็ตั้งเรื่องเลยก็ ซึ่งพี่น้องเขาก็ ซึ่งพี่น้องเขาว่าเขาก็หาตั้งการสองกันเลย ตั้งก็ยังมีกระป๋องกันนี่เลย เขาพาเขาทั้งหลายว่า ซึ่งก็หาตั้งการสองกันเลย ทั้งเสีย ที่มาตัวการเลย ที่เขาจะยิงเป็นตัวการของเราเอาเลย
ซองสีม่วงๆ นะคะ ซองสีม่วงๆ จะเป็นของพี่ FC เขานะคะ แต่ว่าซองสีชมพูคือของพี่สะใภ้กับของแม่นะคะ
ใช่ลูก
แน่ๆๆ ซะแล้ว ฮะ ค่ะ นี่นะคะ ก็เหลืออีกซองสุดท้ายนะคะ ซองสุดท้ายนี่ก็คือทำไมถึงไม่มีต้นดอกไม้ เพราะว่าพี่ FC เขาส่งมาให้เขาแล้วนะคะ ก็เลยเหลืออีกซองนึงนะคะ เหลืออีกซองที่พี่ FC เขาส่งมา แต่ว่ายังไม่ได้ไปทำนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกัน แต่ว่าซองสีฟ้านี่คือเป็นของพี่สะใภ้นะคะ เราไปทำกันนะคะ อันเป็นต้นนี่คือเป็นของพี่สะใภ้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้อง Homphoung ก็ไปทำบุญที่วัดแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ คือเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วคือร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ผ้าถุงแล้วก็จะไปที่วัดอีกนะคะ เพราะว่า เขาจะ อะไรนะ เขาจะเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรตกซูนะคะ ตกซูก็เหมือนที่น้องพออธิบายเมื่อกี้นั่นแหละ ก็คือเราไปรำวงแล้วก็ เนียนเขาก็จะมาใส่ตังอ่ะเอาตังมาให้เราอ่ะเหมือนเราไอ้ภาษาไทยเขาพูดว่ายังไงนะ แต่ว่าที่เชียงตุงเราพูดว่าตกซูนะคะ ก็เหมือนตกซูแบบ เหมือนเขาเพิ่งบวชเนียนใหม่ๆใช่ไหมคะ ก็จะทำแบบนั้นนะคะ ก็รออีกสักแป๊บก่อนหายเหนื่อยก่อนนะคะ เพราะว่าโอ้ไปไปมาๆคือเหนื่อยมากเลยนะคะ วันนี้คือ เหนื่อยจริงๆนะคะ แล้วก็เจ็บเท้ามากเลยนะคะ คือรองเท้า มันกัดเท้าอ่ะคือเจ็บนะคะ ก็เดี๋ยวรออีกสักแป๊บไปกินข้าวแล้วก็ค่อยไปเนาะเดี๋ยวจะโทรถามเขาก่อนว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่วัดหรือว่าอยู่ที่ไหนเนาะเดี๋ยวไปหากันที่วัดเนาะ ก็ วันนี้ก็น้องหอมพองก็ได้ไปทำบุญนะคะ แล้วก็ได้เอาตังที่พี่ FC เขาส่งมาให้เนาะ ก็ได้ไปทำบุญให้แล้วนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ น้องหอมพองก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ให้น้องหอมพองเป็นสะพานบุญให้นะคะ ก็ถ้าที่ไหนมีบุญก็ ถ้าใครอยากทำบุญก็โอนมาทางน้องหอมพองได้นะคะ น้องหอมพองก็จะเอาไปทำบุญให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหอมพองด้วยนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้น้องหอมพองด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ก็รอติดตามกันไปนานๆ นะคะ ว่าน้องหอมพองจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง จะไปกินอะไร จะไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ ก็อยู่กันไปยาวๆ นะคะ รอดูน้องหอมพองไปยาวๆ นะคะ <laughs> ก็ลาตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อนมาก